สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชมเครื่องตัดหญ้าโรบิ้นมือสองญี่ปุ่นอีกหนึ่งตัวนะ ตัวนี้เป็นตัวตัวถึกหน่อยตัวถึกหน่อย มีน้ำหนักนะครับ เอ็น บี เอส สองเจ็ดศูนย์ อ่า เอ็น บี เอส สองเจ็ดศูนย์ นะครับ เป็นสินสองจังหวะ ยี่สิบเจ็ด ซีซี ก็จากสเปคที่ญี่ปุ่นเขียนให้มานะครับ เอ็น บี เอส สองเจ็ดศูนย์ ตรงรุ่นนะครับ หัวหาง ฟูจิโรบินนะครับ อันนี้เป็นของแท้เขาเลยนะ ฟูจิอินดัสเทรียลเนี่ยนะฮะในฟูจิโรบินเนี่ยโรบินโลโก้นี้เห็นไหม นี่ number ก็ศูนย์หนึ่งหกสี่ศูนย์นะครับ ตัวนี้เป็นหางพิเศษตรงที่มันสวิงได้ หางมันจะสวิงได้ปกติ ถ้าเป็นถังล่างมันจะหาง fix หาง fix คือหางที่มันติดกับ เครื่องเลย เวลาพี่จะเปลี่ยนใบมีดพี่ต้องตีลังกาเครื่อง แต่ตัวนี้มันหางมันสวิงได้เห็นไหมครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ โดยการล็อกน็อตตัวนี้ ถ้าเกิดอยากให้มัน แน่นพี่ก็ขันตัวนี้เข้าเอานะครับ อันนี้ผม ขันประมาณนี้แล้วกันเพื่อให้เห็นว่ามันดิ้นได้แล้วกันนะฮะ คันเร่งเปลี่ยนเป็นสไตล์โรบินศูนย์สี่แวนๆให้นะครับ ระบบคาบูภาพปั๊มไดแฟม นะครับ น้ำหนักมีนะฮะ ตัวนี้มีน้ำหนักนะฮะ ผมว่าน่าจะห้าโลกว่าได้เลย ยกดูก่อนอืมประมาณห้าโลกว่านะ แต่มันมันด้วยความ มันแข็งแรงอะนะ เพราะกกหางนี่ก็เป็นสไตล์เหมือน เหมือนเหมือนคลัตช์ใหญ่ มองอย่างนี้เหมือนคลัตช์ใหญ่เลยนะครับ แต่จริงๆมันคือคลัตช์เล็กนะครับ เห็นไหมฮะ กกหางนี่สไตล์คลัตช์ใหญ่เลยสไตล์สามหนึ่งเลย มีช่องระบายความร้อนให้สี่ช่องฝั่งละสี่ช่องนะครับ แต่ถ้วยคลัตช์นิดเดียวนะครับ เครื่องดีใช้น้อย นะฮะ ดูเชือกก่อน นี่ นี่เครื่องแน่นเลยนะครับ โคนลึกๆนี่ขาวๆเลย ไม่ได้ล้างนะ ไม่ได้ล้างเชือกนะ ก็คือเดิมๆ เดิมอย่างไร เดิมอย่างนั้นนะครับ แจ้งให้ทราบ นะครับ นี่ สวย ราคา เอาไงดีวะพี่ เออ เอา เอาใจวัยรุ่นตอนปลาย สามพันแปดร้อย ลมส่ง นะครับ แต่มันเป็นยี่สิบเจ็ดนะ สามแปดลมส่งแล้วกันนะครับ ล็อกน็อตก่อน เดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อนนะครับ อันนี้จะแน่นขึ้นแล้วนะ ฟิกตรงนี้ก็จะแน่นขึ้นนะ น็อตตัวนี้ด้วยนะ มันจะแน่นขึ้น หาง นี่หางจะนี่ละ เห็นไหม อ่ะ สตาร์ทให้พี่หน่อยครับ ดึงอย่างเดียวนะครับ แนะนำถ้าเกิดครอบอย่างนี้นะ ให้พี่ไปจับตรงนี้นะ อย่าไปจับตรงนี้เดี๋ยวไฟดูด ว้าวุ่นอีก อ่า อันนี้เราจูนรอบไว้ที่กลางๆ อ่า มันแว้นได้อีกนะครับ มันวีดได้อีกก็คือปรับรอบไฮขึ้นไป มันจะวีดขึ้นไปอีก อ่ะ โอเค อันนี้ ทำให้ดูพอประมาณก่อน ของแถมสายสะพายแล้วก็ใบมีดใหม่นะครับ สิบสอง นิ้ว ทรงมะละกอหรือว่าปังต่อค้าเขากันไป สีเดิม สีเดิมนะครับ ก็มีถลอกจากการขนส่งหรือจากการใช้งาน อันนี้น่าจะเสียดสีกับ สายเดิมญี่ปุ่น แต่นี่สายเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อ่ะ ก็บอดี้เหล็กนะครับ เหล็กนี้ก็เป็นแมกนีเซียม เอ็น บี เอส สองเจ็ดศูนย์ นะครับ ผมก็ใส่วาล์วให้นะ ใส่วาล์วระบาย ถังให้เพื่อให้มันตัดต่อเนื่องได้ทั้งวัน นะครับอ่ะลองดูครับ ใครที่ชื่นชอบ สามพันแปดร้อย รวมส่งครับ สวัสดีครับ